สวัสดีครับทุกคน พอดีว่าเมื่อคืนกลับบ้าน มาถึงที่พักเนี่ยก็ดึกแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีเวลามันเหนื่อยครับ ไม่ได้ถ่ายปิดคลิป ที่ไปซีเหมินติงมาเมื่อวานนะครับ เมื่อคืน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังว่าเมื่อคืนค่าเสียหาย โดนไปเท่าไหร่กันนะครับ ก็มาเริ่มของชิ้นแรกเลยกันครับ เอาเป็นหมวกก่อนแล้วกัน หมวกผมได้มาสองใบนะครับ ก็มีเป็นใบสีส้มนะครับ ดูเป็นสีส้มไหม ยี่ห้อ เอ่อ Fashion Q Fashion Killa ก็ไปเจอในร้าน Symphony Taipei นะครับ ข้างหลังมันก็มีสายยาวอยู่ เขียนว่า I am on the new level ใช่ไหม ใช่ I am on a new level ฉันอยู่ชั้นใหม่ <laughs> ก็สวยดีสีส้ม ไม่มีหมวกสีส้ม ก็ตอนใส่ก็จะเป็นนี้ มันก็จะมีเชือกอยู่ด้านหลัง นี่นะ ประมาณนี้ โอ้หน้ามืดเลย ไฟอยู่ข้างบน ไฟห้องนี้ไม่ดีมาก ไม่ดี ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ดูเป็นทรงไปแล้วกันเนาะ หมวกประมาณนี้ โอเค ใบที่สองก็เป็นของ New Era เป็นหมวก New Era นะครับ สีน้ำตาล ทรงเบสบอล ไนน์ทเวนตี้ ข้างหลังเป็น adjustment ก็คือปรับได้ แล้วก็เป็นลาย hot dog นะครับ ใส่แล้วก็จะทรงประมาณนี้ นี่เป็นรูป hot dog มันจะมีหลายรูปมากเลย มันจะมีรูป เอ่อ รูปไอติม รูปพิซซ่า รูปแฮมเบอร์เกอร์ แต่ผมเลือกฮอทดอกเพราะว่าดูไกลๆมันก็ดูเหมือนไส้กรอก ขนมปังไส้กรอกอ่ะ อืม ใส่ก็ประมาณนี้ ข้างนี้ไม่มีอะไร ข้างนี้จะมีโลโก้ New Era ก็ฮอทดอกนะครับ นี่ครับใบนี้ เออ ลืมบอก ใบนี้ราคา พันสองร้อยแปดสิบ เอ็น ที ดี ก็คือไต้หวันดอลลาร์นะครับ ใบนี้ไม่มีราคาติดแต่ผมจำได้ เพราะมันราคา หนึ่งพันสามร้อย เอ็น ที ดี โอเค แล้วก็ได้เสื้อ ได้เสื้อมา ได้เสื้อ Champion มาสองตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวที่ผมใส่อยู่ ก็จะเป็น เป็นเสื้อ โอ้ย นะครับก็จะเป็นเสื้อ Champion นะครับ ดูโลโก้ Champion Champion ไซส์ L คืออยากจริงๆอยากได้โลโก้ที่มันเขียนว่า Champion ล่างเนี่ยหาไม่ได้เลยเดิน เดินแบบทั้งตึกแล้วอะไม่มี เลยโอเคยอมก็ได้วะพอดีเห็นโลโก้แบบ มีตรงแขนด้วยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยแล้วก็ เป็นคอแบบ แล้วอะไรอะ มีตัดด้วยเออก็ดูเอาไปใส่ที่ไทยได้ แล้วก็ได้ ก็คือผม ผมไม่ได้โลโก้ยาวผมเลย ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกันเป็น hoodie นะครับ โลโก้ Champion เราแกะให้ดูเลยแล้วกัน เป็น hoodie นะครับ เป็น hood อะ เนี่ยจริงๆอยากได้เสื้อยืดลายนี้แต่หาไม่ได้ ไปซื้อนี้มาก่อน ไซส์ M เพราะว่า มันเป็น M อเมริกานะครับตัวจะใหญ่เหมือน L ข้างหลังเหรอ ข้างหลังไม่มีอะไรอ่ะ ก็ ก็เป็น hoodie ไม่มีซิป มีกระเป๋าสองมีกระเป๋า โอเค ราคาของตัวนี้ก็ แปดร้อยแปดสิบ ไต้หวันดอลลาร์ครับ NTD ส่วน เอ่อไอ โหตัวนี้ สองพันสองร้อยแปดสิบ NTD เท่าไหร่แล้ววะ เออไม่รู้แล้วก็ได้กระเป๋าแถมใบหนึ่งยี่ห้อ Squad นะครับ Squad นี่เป็นยี่ห้อของ ของคนของแบรนด์ไต้หวันน่ะ Squad ลองไป follow IG ดูเผื่อชอบ ก็ แนวก็จะแบบเหมือน วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย แล้วกระเป๋าสะพายข้างแถมมา ใบหนึ่งก็ยี่ห้อตามนั้นเลย Squad ก็ มันเป็นกระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าเอวเห็นป่าวะเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ ก็ไปข้างหลัง หรืออะไรประมาณ อะไรประมาณนี้ ก็ได้แถมมาเพราะว่าซื้อเกิน สามพัน ก็ดีได้กระเป๋า สะพายข้างไป โอเค แล้วก็ไป Stussy ซีเหมินติงนะครับ ก็ได้เสื้อ Stussy ซีเหมินเห็นไหม ซีเหมินก็เหมือนสยามอะถ้าวันถ้าวันไหนที่ เมืองไทยมีช็อป Stussy เป็นของตัวเองก็จะเป็น Stussy Bangkok นะครับ แล้วถ้าเกิด ลึกกว่านั้นอาจจะเป็น Stussy สยาม ก็เท่ดี อันนี้ Stussy ซีเหมินครับ เสื้อก็ประมาณนี้ไซส์ L วันนี้ก็อยู่ที่ราคา พันสี่ครับ พันสี่ NTD จริงๆราคามัน Stussy เสื้อมันก็ประมาณเนี้ยครับ ไม่เกินพันห้าครับ ก็ราคาก็จะเท่ากันเท่ากันทั่วโลก ผมไม่รู้ผมไม่เคยไปทั่วโลก โอเค เรื่องเสื้อผ้าก็หมดลงไปแล้วนะครับ ส่วนพี่ใหญ่เราที่ทำให้ผมเครียด หมดตูดก็คือ นี่เลยครับ กล่องก็บอกนะครับ รองเท้า ยี่ห้อ Adidas รอบๆ Boost แน่นอน Boost ครับดูจากกล่อง Adidas Boost แน่นอน นี่ครับ เอ่อ เป็น Adidas Boost สามจุดศูนย์ ไซส์สิบ ผมใส่ไซส์สิบไง ให้ดู คร่าวๆ อืม ประมาณนี้ เห็นไหมครับโอเคขอเคลียร์กล่องก่อน ประมาณนี้ สวยไหม คือแบบที่นี่จริงจังมาก คือแบบติดสติกเกอร์ ว่าซื้อมาจากช็อปไหน เห็นไหม สติกเกอร์นี่ลอกไม่ได้เลยนะ ลอกแล้วแบบมันจะขาดเลยอะมันสติกเกอร์ประกัน พวกประกัน เครื่องใช้ไฟฟ้า ตามติดตาม เครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือพวกเนี้ย คอน Continental เห็นไหม ตอนลองตอนที่ลองรองเท้าคู่นี้เขาจะเอากระดาษสีขาวมาปู เราให้ลองมัน ลองบนกระดาษสีขาว คือเขาก็ไม่อยากให้พื้นดำอ่ะ คือมันซีเรียสมากอ่ะ ไอ้พวกรองเท้า resale อ่ะ อืม คู่นี้ก็ จริงๆที่บ้านผมก็รู้แล้วแหละ โดนด่าแล้วครับ คู่นี้ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ NTD ลองไป เทียบอัตราค่าเงินกันเองแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมซื้อมาแพงซื้อมาถูก แต่ไอ แต่ไอเจ้าของร้านน่ะไอวัยรุ่นไอเด็กวัยรุ่นนี่แหละ บอกว่า รีบซื้อเลยนะครับ ของมาน้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดือนหน้าราคามันจะมาขึ้นราคามันจะ ราคามันจะขึ้นนะครับ คนจะหากันเยอะ ก็เลยซื้อมา ก็จะรอเดือนหน้าถ้าเกิดแม่งไม่ขึ้นนะ กูจะเอารองเท้าไปปาหัวแม่ง ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดใคร มาไต้หวัน แล้วก็เป็นสายช้อปปิ้งพวกแบรนด์ street หรือ ไม่ต้องแบรนด์ไม่ต้องแบรนด์ street หรอก คือแบบที่ซีเหมินก็จะเหมือนสยามบ้านเรา แต่ที่ไม่เหมือนก็คือราคามันจะเยอะเกินไป <laughs> มันจะเยอะเกินไป แล้วก็ตอนช้อปปิ้งก็เดินให้ทั่วก่อนนะครับ อย่ารีบ เพราะว่าของมัน อยู่ตาม ตามซกตามซอยเต็มเลยนะ เดินให้ทั่วก่อนนะครับ ก็ ก็ขอฝากซีเหมินติงไว้ใน เป็นตัวเลือกในการช้อปปิ้งของคนที่มาเที่ยวไทเปด้วยนะครับ ก็ผมขอปิดคลิปเที่ยวซีเหมิน แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ฝากกด subscribe ที่ท้ายคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับปีใหม่จีน แล้วก็ ใครได้ แตะเอียหรืออังเปาก็ ใช้กันอย่างฉลาดนะครับ อย่างเป็นเหมือนผมนะครับ ที่แบบ <coughs> ล้มละลายภายในหนึ่งวันนะครับ ที่ซีเหมินก็ระวังหน่อยนะครับ ซีเหมินติง <laughs> โอเค ไปละ